สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาดูต้นแอปเปิลเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมเอ่ยกำลังออกดอกนะคะ ทุกคนดอกเขาสวยมากเลยนะเวลาที่ดอกบานนี่เหมือนซากุระเลยนะคะ อันเนี้ยเริ่มออกดอกบานออกตูมนะคะ ตูมจะเป็นสีขาวชมพู ขาวอมชมพูนะคะทุกคน เดี๋ยวออนก็รอให้เขาบานเต็มที่นะคะ เดี๋ยวจะมาเอามาลงให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าความสวยงามของเขาจะเหมือนซากุระเลยนะคะ สาเหตุที่ชอบปลูกต้นแอปเปิลเพราะว่าชอบดอกนะคะ ชอบดอกของเขานะคะทุกคน นี่ก็เดี๋ยวอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะพาน้องจอยไปส่งคุกกี้นะคะ พอดีว่าน้องเขาขายคุกกี้ในโรงเรียนนะคะ แล้วพอดีว่าของมา แล้วเราก็จะต้องเอาไปส่งให้ลูกค้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสีออกจะออกสีแดงนะคะ ทุกคนสีแดงสวยนะคะ แต่ว่ายังกำลังแบบว่าตุมๆเหมือนกัน ต้นเนี้ยก็กำลังตุมๆเหมือนกันเนาะโอเคนะคะทุกคน บาย บรรยากาศหลังบ้านนะคะทุกคน เสียงนกร้องเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวนะคะ พอดีน้องจอยเลิกเรียนนะคะ ออนก็เลยพาน้องออกมาเล่นที่หลังบ้านนะคะ อากาศดีนะคะ ทุกคนอากาศดีวันนี้อากาศดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นน้องหมานะคะ อยากเข้ามามีส่วนร่วมด้วยไปเกี่ยว get Joy ลูก go get Joy ไป Joy Joy get Nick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 
It works.
ปล่อยให้เล่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปส่งของ <laughs> จะพาไปส่งคุกกี้นะคะ เล่นเล่นอยู่คนเดียว What? <laughs> โอเค ส่วนน้องหมาก็นี่เลยค่ะทุกคนค่ะ สบาย นอนให้คุณแม่เกาหูเกาคางให้ <laughs> สบาย สบายละสิฮะ สบายเฉิบเลย ชอบละสิลูกหมา ชอบละสิ
You want to see me?